เสียงหัวเราะของเด็กๆ และความสนุกบางทีอาจเป็นสิ่งที่บอกเราว่านี่แหละความสุข สงกรานต์ปีนี้ไม่ต้องขับรถไปไหนไกล ไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุ เพียงแค่คุณมาเที่ยวที่บ้านพูลวิลล่าหลังนี้ กับบ้าน Reniva Pool Villa Reniva Pool Villa ชะอำ บ้านพูลวิลล่าวิวพาโนรามาที่สวยสะดุดตาใครหลายๆคน เหมาะกับทั้งเด็กๆ ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือเดอะแก๊งรุ่นใหญ่ก็สามารถเข้าพักได้ ซึ่งบ้านหลังนี้รองรับได้ถึง สิบสี่ ท่าน และสูงสุดได้ ยี่สิบ ท่าน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ บ้าน สอง ชั้น มาพร้อมกับโถงที่สูง โปร่ง โล่งสบาย อากาศถ่ายเทตลอดทั้งวัน โลเคชั่นใกล้ทะเล และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งโลตัส แมคโคร คาเฟ่ชื่อดัง และร้านอาหารที่จัดจ้านในย่านนี้ รับรองว่าเที่ยวสบายเดินทางสะดวกแน่นอนค่ะ พูลวิลล่าระดับ luxury ที่มอบความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้า รวมทุกอย่างไว้ในบ้านแบบเรียกว่าครบจบในบ้านหลังเดียว บ้านที่มีอุปกรณ์หลากสไตล์ โดยเฉพาะห้องนอนอวกาศที่มาพร้อมกับผาปีนจำลอง อลังการสุดๆ ส่งเสริมพัฒนาการเล่นของเด็ก แถมคุณพ่อคุณแม่ก็ยังได้มาพักผ่อนและชาร์จแบตกันได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ยังไม่หมดนะคะ นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอีกมากมาย สำหรับผู้เข้าพัก อยากให้ได้มาลองสัมผัสของจริงว่าจะฟินขนาดไหน แล้วมาพบกันที่เรนิวา แล้วมาพบกันที่ Reniva Pool Villa ชะอำนะคะ